เปิดตัวแล้วที่ UAE OnePlus Nord N3 SE 5G ใช้ชิป Dimesnity 6020 มีลำโพงคู่และชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SUPERVOOC ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Nord N3 SE 5G ที่ประเทศ UAE แล้วครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนน้องเล็ก ในดีไซน์และสเปคที่คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD LTPS ขนาด 6.72 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 x 1080 พิกเซล อัตราส่วน 20 ต่อ 9 มีสัดส่วนต่อพื้นที่หน้าจอแสดงผล 91.4%ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimesnity 6020 Octa Core GPU เป็น Mali G57 MC2 ให้แรมมาที่4 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Oxygen OS 13.1 ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด50 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.8 และเลนส์ depth ความละเอียด2ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ 5.3 มีพอร์ต USB Type C มีเลือกโหมด 2 สีคือ Cream Sparkle และ Black Satin ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SUPERVOOC สมาร์ทโฟน OnePlus Nord N30 SE 5G มีราคาอยู่ที่ 599 เดอร์แฮมสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือประมาณ 5,800 บาทครับ